จริงหรือไม่ที่
จริงหรือไม่ที่วันนี้นักแสดงคิมม่อน-คอปเตอร์มาสัมภาษณ์ ครับ จริงครับ
เจครับผม
อ่ะอ่ะโอเคสอง
ให้น้องฝึกถามบ้างเลย
เออบอกแล้วน้องเรียกค่ะ
เอาเร็ว
อันนั้นบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างเออมีแฟนแฟนคลับกับบรรยากาศนี้มันหายห่างห่างห่างหายไปสักพักแล้วเนาะ
อืม
อืม
ก็ถือว่าเป็นการเปิดปีใหม่นะครับผมกับการเขาเรียกว่าเปิดช่วงท้ายปีเนาะเพื่อที่จะ
ส่งท้ายปีเขาเรียกว่าส่งท้ายปีเข้าสู่ปีใหม่ของเรา
ส่งท้ายปี ใช่แล้วก็มาบวงสรวงกับเรื่องนี้ครับ Boy Never Smile ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องราวที่อีกหนึ่งเรื่องที่เราตัดสินใจรับเล่นเพราะว่ามันน่าสนใจแล้วมันเป็นการเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ
วันนี้ได้มาบวงสรวงก็ถือว่ามาเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อย
ครับ
นะครับผมจะได้แบบว่าปังๆเนาะเดี๋ยว on air ช่วงเมษาด้วยช่วงวันเกิดคิมด้วยคิมก็เลยแบบว่าตั้งใจมากครับกับการบวงสรวงในครั้งนี้
ใช่ใช่ ใช่แล้วบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างดีมากด้วยของเรื่องของสภาพอากาศ
ใช่โอ้โฮ
สถานที่แล้วก็บรรยากาศที่อยู่ด้วยกันวันนี้มันรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเป็นใจหมดเลย
อืม
แล้วก็เลยคาดหวังว่าการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็คงจะราบรื่น แล้วก็ขอให้ทุกอย่างมันเป็นใจให้กับเราด้วยนะครับ
ค่ะแล้วเหมือนกับว่าบทเรื่องนี้เราได้เปลี่ยนเปลี่ยนแบบ character ใหม่ด้วยค่ะคือ มันเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า ก็คือ อย่างหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมาของทั้งพี่คิมมอนและคอปเตอร์เนี่ยคือหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันก็จะมีความเป็นแบบติด comedy เนาะ
เป็น comedy
ติด comedy อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเล่นในแนวแบบ cartoonist หน่อย ๆ แต่ว่าพอมาเรื่องนี้เนี่ยพอเราเริ่มคุยแนวทางกันหลังจากที่เราถ่ายทำ pilot กันเสร็จปุ๊บ ทุกคนทั้งทางทีมงานของ Meta One ช่องวัน สามสิบเอ็ด เอง หรือว่าทีมนักแสดงเองเนี่ยแล้วก็รวมถึง
ครับ
acting coach ด้วยเนี่ย
ครับ
เขาเล็งเห็นว่าเขาอยากจะพลิกบทบาทให้มันลึกขึ้นให้มัน deep ขึ้นให้มันเข้มข้นขึ้น เขาอยากให้เรื่องนี้เนี่ยมีความเป็น realistic ที่สุดเท่าที่จะทำได้ในในส่วนของการแสดง แต่ว่าใน part ของเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีความเป็นแฟนตาซีผสมเข้าไป
อามันมีความ magic นะแต่ว่าเป็นความ magic ที่ที่ทาง
ใช่มีความเป็น magic หน่อย
acting coach ทางผู้กำกับเองเนี่ยเขาตีความว่า อยากจะให้มัน real
ๆใช่ครับ
ไม่อยากไม่อยากให้มันเป็นการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นก็เลยน่าสนใจมากๆครับเราถึงขั้นไปเรียน
ใช่ครับ ถูกต้อง
acting เพิ่มเติมเกี่ยวกับความเรื่องเกี่ยวเขาเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องความ
ใช่
real อะ
เรื่องความ real คือ คือเป็นเรื่องแรกที่พวกเราเวิร์กช็อปกันจริงจังมาก แล้วก็ทำการบ้านกันอย่างหนักมาก เพราะว่าด้วยความที่สไตล์มันเปลี่ยนไป แล้วก็ character เนี่ยมันมีความลึกขึ้น แล้วก็เป็น character ที่ เราก็ไม่เคยได้สัมผัสมุมมองอะไรแบบนี้ของการแสดงมาก่อน
ครับ
ทำให้เราต้องทำการบ้านกับเรื่องนี้หนักมากในการ
ครับ
work ในการสร้างตัวละครขึ้นมา ในการทำที่เขาเรียกว่าในการสร้างตัวละครนี้ให้มันจริงที่สุด ให้คนดูเชื่อว่าตัวละครนี้มีชีวิตจริงในโลกจริง ๆ อันนี้คือการบ้านและโจทย์ที่สำคัญที่เรากำลังเผชิญกับมันอยู่ครับ
แล้วแล้ว character เนี้ย ค่ะมันมีเสน่ห์ยังไงที่ทำให้แบบเออแฟนๆเขาต้องมาดูเรื่อง
ผมว่าของพี่คิมก่อนเลยมีเสน่ห์มากตัวเนี้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันมี pilot ออกมาแล้วครับ แล้วก็ตัวละครสิงหาเดิมเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าหนุ่มเอ่อ หนุ่มต่างจังหวัด อยู่บ้านบ้านทุ่งบ้านนา
ใช่
แล้วทีนี้ก็จะแบบว่า เล่นใหญ่ๆหน่อยแบบตลกตลกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพอ pilot มันออกมาใช่ไหมแล้วผมก็ไป รายการหนึ่ง แล้วผมก็ไปให้สัมภาษณ์นะครับว่า
อ่า
เอ้ยวอนผู้จัดนะครับผมมีเรื่องไหนติดต่อเข้ามาว่าผมอยากเล่นบทมาดแมนใช่ไหมทีนี้เนี่ยทางทีมงานเนี่ยเหมือนจะเห็นครับเขาก็เลยทำการแก้บทใหม่อะไรใหม่หมดเลย
อ่า
ให้ผมเนี่ยดู smart มากขึ้น ดูแบบว่าไม่ไม่ติดเอาฮาแล้วอะไรเงี้ยเป็นสายเข้มๆขรึมๆนักเลงนักเลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นสิ่งที่ให้ติดตามในตัวผมก็คือการเปลี่ยนไปของตัวผมนี่แหละครับผมจะเล่น
ใช่
ขรึมโหดได้ไหม
คือมันมีทั้งความขรึมความโหดและที่สำคัญคือตัวละครของสิงหาเนี่ยมันเป็นตัวละครจากอดีตที่เข้ามาสู่เรื่องราวในปัจจุบันทำให้ความมาดของมันที่แบบต้องคงอยู่อ่ะแล้วการเอาตัวรอดใน ยุคปัจจุบันที่มันโผล่มาเนี่ย มันจะเป็นไปยังไงอันนี้คือเสน่ห์ของตัวสิงหาเลยแล้วก็ส่วนของตัวกันเนี่ยคือจริงๆผมก็ได้รับเล่น character ในในส่วนของแบบความเหวี่ยงความแบบว่าเป็นแบบวัยรุ่นแบบว่าขี้เหวี่ยงมาหลายๆเรื่องแล้วแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกมิติหนึ่งแล้วมันจะเป็นคนที่เอ้ยมันไม่ได้เหวี่ยงแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกมีความสุข กับชีวิตที่มันอยู่นะตอนนั้นมันเลยทำให้เป็นชื่อเรื่องว่า Boy Never Smile
มันคือข้างในอะเนาะ
มันคือข้างในที่มันไม่ยิ้ม
มันคือข้างในที่มันไม่ยิ้ม
เพราะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นมันมันมันก็คงจะแบบว่าสำรวจเกี่ยวกับสภาพจิตใจของตัวละครเป็นหลักแหละครับว่าเอ๊ะเหตุผลใดทำไมตัวละครนี้ถึงไม่ยิ้มและเหตุผลใดที่ตัวละครอย่างสิงหาเนี่ยต้องมาทำเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วในเรื่องนี้อะค่ะมันจะมีฉากหวานๆให้แฟนๆได้ติดตามไหมคะ
ตามสูตรซีรีส์วายครับต้องมีอยู่แล้ว
มีจิ้นขนาดไหนมันแบบสู้คู่อื่นๆไหม
ตามสูตรซีรีส์วายครับต้องมีจิ้นอยู่แล้ว
มี love scene ไหมคะพอดีอยากเห็น love scene
ตามสูตรซีรีส์วายอันนี้ตอบไม่ได้ครับ ตามสูตรการสัมภาษณ์ด้วยรอดูในซีรีส์นะครับผม
จริงๆแล้วมันมันไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นแหละครับผมถือว่าเป็นจุดแข็งของพวกเราด้วยนะเราค่อนข้างจะมีความภาคภูมิใจในหรือพี่คนเดียววะ
เออมัน
ผมคนเดียวแล้วกันครับผมผม
เอาพี่พี่พูดพี่พูด
ผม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 ว่าผมภูมิใจในพวกการเล่นฉากเอ่อเข้าเข้าคู่เข้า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 พระเนาะ
อ่า
เรารู้สึกว่าแบบว่าเป็นอะไรที่เรามีความสุขเพราะว่าเข้ากับน้องแล้วมันอยู่กันมานานอ่ะมันสบายใจเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้ามีขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็รอติดตามนะครับรับรองว่าดีแน่นอน
อ่า อ่า คือส่วนตัวผมมองว่าคือไอการที่มันจะมี love scene หรือว่าซีนจิ้นใดๆก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันเป็นไปสอดคล้องกับเรื่องที่ดำเนินไปแล้วมันมีสมเหตุสมผลและทำให้เรื่องดำเนินต่อไปอ่ะเออมันก็ดีที่จะมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางเรื่องเนี่ยผมมองว่าถ้ามันไม่ได้แบบว่าส่งผลอะไรมากมายแต่ว่าแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เรื่องเดินอ่ะถึงมันไม่มีแต่ถ้าเคมีนักแสดงแบบแล้วเขาเล่นกันดีเขาเล่นกันได้อ่ะมันก็อาจจะเป็น way ที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยผมก็ว่าคิดว่ารอติดตามดีกว่าครับในใน
อันนี้เชิงวิเคราะห์เชิงวิเคราะห์
เชิงเชิงเชิง นี่เลยเชิงพูดเลย
อ่าเชิง
เออไม่วิเคราะห์ด้วย
เชิงเขาเอาเชิงเขา
เชิงเชิงเขาเชิงทะเลชายทะเลอ่ะ
เออ ไม่มีเชิงทะเลมีแต่เชิงเขา
อ่ะ อะไรนะครับ
ติดตามได้ที่ไหนคะ
ติดตามนะครับผมก็
คิมมอนจุดดีเจครับ
ครับผม ซี ซีคอปเตอร์ครับนั่น ไอ จี พี่ สำหรับซีรีส์ Boy Never Smile นะครับผมก็ทุกคนสามารถติดตามได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับผมก็จะ on air ในช่วงเดือนเมษาปีหน้านะครับผมหรือว่าถ้าเทปนี้ออกไปออกออกเลยป่ะวันนี้ผมสัมภาษณ์เสร็จเราเทปออกเลยป่ะ ปีหน้าครับ
เขาเขาเอาขนุนผมไปแล้วอ่ะ สัมภาษณ์นานนะ
เออ
ดูนี่ไม่มีเหลือแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้กินทองหยิบทองหยอดส้มกล้วยแล้ว
เสียใจเลยอ่ะ
ฮะ
นี่ไงแม่เก็บไว้ให้แล้ว
แม่เขาบอกว่าให้เอามากินได้เลยตอนนี้สัมภาษณ์อยู่กินได้ด้วย
ไม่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 เราเล่นโอเคมีคนเอาให้เอาต่อครับต่อ
<laughs> ต่อต่อมีคนเอาให้แล้ว
ต่อขอโทษครับขอโทษครับ
แล้วพี่ๆสองคนค่ะร่วมงานมันกันมานานแล้วอย่างเงี้ยแบบเออตลอดระตลอดระยะเวลาที่ร่วมงานกันมาค่ะเป็นยังไงบ้าง
ระยะเวลา ครับ
โอ้เอาผมก่อนดีกว่าครับ
อืม ครับ
ผมรู้สึกว่าทำงานกับคอปเตอร์แล้วผมสบายครับคือผมทำงานง่ายคือจริงๆแล้วเนี่ยด้วย part การแสดงผมอะผมเป็นคนที่ไม่ได้แสดงเก่งอะไรมากครับแต่ว่าผมใช้วิธีการรับ react จากจากผู้แสดงเพราะฉะนั้นคู่แสดงสำคัญมากครับการที่มีคอปเตอร์เป็นคู่แสดงด้วยทำให้ผมแสดงดีขึ้นด้วยครับยังไงก็ขอบคุณคอปเตอร์ที่แสดงคู่กันเพราะงั้นผมสบายใจทุกครั้งที่แสดงคู่กับคอปเตอร์
ไหว้ผมสิพี่
มันต้องไหว้ด้วยเหรอ
<laughs> ขอบคุณไงอ๋อเรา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 เนี่ย
ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวไหว้ ครับผมในส่วนของผมเองก็ทำงานกับพี่คิมมันมันรู้ใจกันหมดแล้วมันมันเข้าขากันคือในใน part ของการทำงานนี่คือแบบ เรื่องการต่อบทอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือเรารู้สไตล์กันอยู่แล้วเรารู้จังหวะกันและกัน
อืมอืมอันนี้สำคัญ
มันทำให้การทำงานเนี่ย
อืม
มันมันค่อนข้างง่ายมากเลยไม่ใช่แค่เรื่องของผลงานการแสดงนะในการทำงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สไตล์กันและกันหมดแล้วมันเลยทำงานกันง่ายมันเลย blend กันนะครับค่อนข้างที่จะแบบ ก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องไป blend กับคนอื่นมันจะ smooth เท่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นข้อดีของการที่เราทำงานมาด้วยกันหกปีอะครับ ครับมัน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  perfect ครับ
มัน flow มัน flow อืม
มัน flow
แล้วเหมือนเราค่ะเป็นคู่จิ้นวายยุคแรกๆเลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
<gasps> ยังมีพี่คิดพี่สิงโตที่เขามาก่อนพวกเรา ยังมีพี่ไว้ยังมีกัปตันที่เขามาก่อนพวกเรา
เราเราลองฟังคำถามดูสิอาจจะดีขึ้น
อ่าครับ
เอาคือเราเป็นคู่จิ้นที่แบบโด่งดังมา
มาระยะหนึ่งแล้ว
มาระยะหนึ่งครับ
ระยะหนึ่งแล้วเราเรารู้สึกไงว่าแบบเออวงการซีรีส์วายตอนนั้นกับตอนเนี้ยค่ะมันแตกต่างกันยังไง
เอาสบายแล้วเปิดโต๊ะเลยพ่อ
แตก แตกต่างกันมากครับแล้วก็ เอ่อปัจจุบันอ่ะผมเรียกว่าซีรีส์วายเป็น mainstream แล้วกันของอุตสาหกรรมบันเทิงประเทศไทย
เยี่ยม ประเทศไทย
บ้านเราเป็น ตั๋วเบิกทางของหลายๆคน
ตั๋วเบิกทาง
อ่าพูดพูดตามตามตามตรงนะมันเป็นตั๋วเบิกทางสำหรับหลายๆคนที่เข้ามาตามหาความฝัน
อืม จริงจริง อืม
ในวงการบันเทิงและตอนนี้เนี่ยมีพื้นที่รองรับ
จริงจริง อืม
เยอะมากๆก็ดีใจสำหรับอุตสาหกรรมนี้ที่มันเติบโตได้ขนาดนี้แล้วก็เห็นแล้วแหละว่าผลงานในปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็เหมือนกับมีการแข่งขันกันมากขึ้นเนาะแต่ละเรื่องแข่งกันทำดีขึ้น production ยิ่งใหญ่ขึ้นบทเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมีมาให้เห็นตลอดก็ย้อนกลับไปเปรียบเทียบกับเรื่องสมัยเราตัวเองตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงแหละว่า production ในสมัยนั้นก็ไม่ได้สามารถสู้สมัยนี้ได้ทุกอย่างตอนนี้มันพัฒนาขึ้นหมดแล้วครับเราก็
ครับ ครับ
สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในฐานะการเป็นนักแสดงครับก็คือต้องปรับตัวตามให้เขาให้ทันทุกคน
ถูก
ใช่เราก็ต้องพัฒนาศักยภาพตัวเราไปให้มันเท่าทันกับบทให้มันเท่าทันกับยุคสมัยเท่าทันกับ
อืม จริง ครับ
production ทุกๆอย่าง
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของคนดู
ครับ
นะครับพอมีซีรีส์เยอะๆมีอะไรเยอะๆเป็น mainstream ขึ้นมาเนี่ยเพราะงั้นทุกๆอย่างเนี่ยของซีรีส์เองก็ต้อง
ครับ
up ยกระดับไปด้วยนะรวมถึงเรื่องนี้เองก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยกระดับ พวกเราอีกหนึ่งขั้นเหมือนกันครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ทำถึงผลงานเพลงบ้าง
ครับ
ครับผม
เร็วๆนี้จะมีผลงานเพลงแบบให้แฟนๆ
ใช่บี เค ซี
บี เค ซี เอส พี ไฟว์ ครับผมก็เป็นผลงาน unit แยกของวง เอส พี ไฟว์ นะครับประกอบไปด้วยบาสคิมแล้วก็คอปเตอร์ครับ
ครับผม
ก็เป็นเพลงมีชื่อเพลงแล้วเนาะ
มีเขาเหงาได้ไง วันนั้นพวกพี่ๆก็ไปทำข่าวกันนี่ครับ อ่าใช่ไหม
มีเขาเหงาได้ไงครับ
มีเขาเหงาได้ไงครับ
ตอนนี้ก็ เอ็ม วี ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเหลือประมวลผลแล้วก็น่าจะได้ปล่อยเร็วๆนี้แล้วครับผม
ถ่ายเสร็จแล้ว ปล่อยเร็วๆนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็นนะครับคาดว่าปีหน้านะครับก็คือต้นปีเลยก็คือเปิดมาไม่นานทุกคนก็จะได้ทั้งดู
ต้นปีหน้า
เอ็ม วี ทั้งดูพวกเราเอ่ออาจจะมีแสดงเปิดไหมไม่รู้พูดไว้ก่อนนะครับผมอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีงานให้ทุกคนไปเจอกันในวันเปิดตัวพวกเรานะครับ ก็มีเขาเหงาได้ไงนะครับผมก็ฝากด้วยสำหรับ Star Update ขอโทษครับ
ได้ได้
มีเขาเหงาได้ไงนะครับแล้วก็คือ เอ็ม วี เนี้ยความพิเศษก็คือเราได้พี่เติร์ดทิลลี่เบิร์ดครับมาเขียนเรื่องราวให้แล้วก็มีทีมงานพ่วงกับที่เราทำงานมาด้วยกันค่อนข้างยาวนานและในในส่วนของ part เพลงนะก็คือพี่ชู่ของเรา
ครับ ครับผม
นะครับผมส่วนเรื่องแบบว่าส่วนร่วมในตัวเพลงเนี่ยพวกเราสามคนกับเพลงนี้ก็ค่อนข้างเต็มที่เนาะ
มาก
เราเรามีการให้ความเห็นต่างๆนานาอะไรเกี่ยวกับเพลงตลอดเวลาอัปเดตเพลงกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับก็พอเพลงปล่อยไปแล้วเนี่ยก็ฝากทุกคนดาวน์โหลดในทุกสตรีมมิ่งนะครับผมที่ปล่อยนะครับผมฝากพี่ๆสื่อทุกคนดูใน YouTube นะครับผมวันละสักประมาณร้อยรอบไม่เกินนะครับ
นี่ฝากสื่อปั่นวิวเหรอ
ใช่พี่
โอ้โหคุณมาสุดว่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันมันไม่มีอะไรต้องอายแล้วพี่
เยี่ยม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 สมกับการเป็นอะไรนะที่เขาใช้คำว่า
ใช่ครับ ช่วง ช่วงนี้ T-Pop เขาคึกคักไง
เขาใช้คำว่าเขาใช้อะไรนะดั้งเดิมอะไรนะรุ่นเก่ารุ่นเก่า
อะ รุ่นรุ่นเดอะรุ่นเดอะ
รุ่นเดอะเออ
ช่วงนี้ T-Pop เขาคึกคักเราก็อยากจะคักคึกบ้าง
เอออยากไป
ครับ
T-Pop กับเขาแม่งไปเต้น
อยากไป T-Pop ด้วย
body wave
ใช่
โอเคนะ โอ้ย
เอ้ยเขายังมีคำถามอยู่เขายังมีคำถามอยู่
มีเดี๋ยวเขาไปคุยกับเธอเอง ไม่ไม่น้องน้อง
ทำไมพวกพี่ไม่พูดกันเองอ่ะ
insert เลย insert
ทำไมต้องให้น้องพูดด้วย
อ้าวก็เธอบอกให้น้องหัด
ให้น้องฝึกไง
อ๋อตาแดงหมดแล้วเนี่ย
คืออันนี้เพิ่ง
จะร้องอยู่แล้ว
เพิ่งเพิ่งเริ่มงานเลยเหรอ
เธอ insert ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุยเออช่วย
อ๋อ
อันนี้เราเป็นพนักงานประจำหรือว่าเป็นเด็กฝึกงาน เฮ้ยอายุยี่สิบสามได้ทำงานแล้วเหรอ
พี่ปียี่สิบสามก็เรียนจบแล้วไหมเล่า
ไม่เสียเวลาคนอื่น